วันที่ สามสิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายชัยพงษ์ สุขยากร ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สี่ มอบหมายให้นายแมน ดาวคะนอง หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ สาม ประชุมคณะอนุกรรมการตรวจสอบทรัพย์สิน ในที่ดินเอกสารสิทธิ์ที่ถูกเขตชลประทาน โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสุโขทัย โดยมีปลัดอำเภอ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมด้วย เพื่อจัดทำบัญชีรายละเอียด ค่าทดแทนทรัพย์สินเสนอคณะกรรมการพิจารณาเห็นชอบต่อไป ต่อมา สิบเจ็ดนาฬิกา ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สี่ นายสมพงษ์ ชมชัย นายอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ลงพื้นที่เจรจาและทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ผู้ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสุโขทัย กรณีการจ่ายค่าชดเชย และจ่ายค่ารื้อย้ายให้ชาวบ้านล่าช้า จนชาวบ้านไม่ยินยอมให้ดำเนินการก่อสร้าง จนกว่าจะได้รับค่าชดเชย ปัจจุบันชาวบ้านยินยอมให้ก่อสร้างบางส่วน และจะยินยอมให้ก่อสร้างทั้งหมด จนกว่าจะได้รับค่าชดเชยครบ พร้อมกันนี้นายอำเภอศรีสัชนาลัย ลงพื้นที่ดูงานก่อสร้าง ณ สถานที่ก่อสร้าง โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่สำ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ระยะเวลาก่อสร้าง สาม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันมีผลงานความก้าวหน้าร้อยละ หกสิบหก เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีความจุที่ระดับเก็บกัก สี่จุดเก้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทาน สามพันสองร้อย ไร่ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายผดุงศักดิ์ ผ้าเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการเพิ่มประสิทธิภาพสถานีสูบน้ำท่าถั่ว จังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมให้คำแนะนำและแนวทางในการเร่งรัดงานก่อสร้าง ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ในเขตพื้นที่ทุ่งเจ้าพระยาตอนล่างฝั่งตะวันออก พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมในเขตจังหวัดฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการเพิ่มประสิทธิภาพสถานีสูบน้ำสมบูรณ์ จังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำ พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวน สี่ เครื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ และป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ในเขตพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมและโรงงาน ในเขตจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา และสมุทรปราการ รวมทั้งสนามบินสุวรรณภูมิ ปัจจุบันมีผลการดำเนินงานสะสมร้อยละ สามสิบหก